หลายคนนะครับอาจมีกระทะดำนะครับ แบบนี้นะครับ ดูดำมากนะครับ ก็ถึงเวลามาขัดแล้วนะครับ ให้ขาวขึ้นนะครับ แล้วก็ทำกับข้าวนะครับ ได้เร็วขึ้นนะครับ ดู เห็นไหมครับ ดำมากเลย ผมเคยทำไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ ก็อยู่ได้นานนะครับ หลายเดือนอยู่นะครับ แต่รอบนี้นะครับ มาทำอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเริ่มดำแล้วนะครับ เกิดจากเตาแก๊สเรานะครับ ไฟออกสีแดงนะครับ ก็เลยทำให้ดำนะครับ ดู ฝั่งนะครับติดแน่นเลย ดู มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เติมน้ำนะครับ ในกะละมังนะครับ น้ำเต็มแล้วนะครับ กำลังเยอะอยู่นะครับ นี่เอาไว้ล้างนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนนะครับ หาสบู่มานะครับ แบบนี้นะครับ ที่ว่าเป็นเศษๆนะครับ ก็ดีกว่าทิ้งนะครับ เพราะว่าสบู่พวกเศษแบบนี้นะครับ ก็มีทุกบ้านอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำให้สบู่นะครับมีประโยชน์อีกครั้งนะครับ สไตล์ DIY นะครับ เพราะว่าวิธีนี้นะครับ ใช้สบู่มาขัดนะครับ มันมีมานานแล้วนะครับ วิธีนี้นะครับ ปกติแล้วนะครับ ใช้น้ำยาล้างจานนะครับ ขัดไม่ค่อยออกนะครับ มันลื่นนะครับ ลื่นมาก จากนั้นนะครับ เอาน้ำนะครับ มาใส่นะครับ ใส่กระทะให้เปียกนะครับ นี่แบบนี้ ใส่ไปเลยนะครับ ให้ทั่ว ดูนะครับ ดูแน่นมาก ไม่ออกนะครับ แล้วก็เอาสบู่นะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ หลายๆก้อนนะครับ เอามาบีบนะครับ นี่บีบให้เป็นก้อนนะครับ ในการใช้งานนะครับง่ายขึ้น แล้วก็นำสบู่นะครับ เอามาถูก่อนนะครับ ถูไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับใช้ฝอยนะครับ เอามาขัดนะครับ ขัดได้เลยนะครับ ดู ขัดแป๊บเดียวนะครับ ก็เริ่มออกแล้วนะครับ เห็นไหมนี่ขาวจั๊วเลย ก็ทำการเติมสบู่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ กำจัดคราบมันนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาล้างกันดูนะครับ ผมขัดแค่ครึ่งเดียวก่อนนะครับ เพื่อจะได้เห็นความแตกต่างนะครับ ล้างนะครับ อือหือดู เงามาก ดูสะอาดมากนะครับ ขาวจั๊วเลย แหม ดูฝั่งนี้ยังดำกว่าอีกนะครับ ดูข้างหลังนะครับ ที่ขัดไปนะครับ ขาวสะอาดนะครับ แบบนี้นะครับทำกับข้าวนะครับ ร้อนเร็วนะครับ นี่ถือว่าใช้ได้นะครับผม วิธีนี้นะครับ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะครับผม ก็จะใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ เจอกันคลิปสองครับ กับสาระน่ารู้สไตล์ DIY สวัสดีครับ